มันอร่อยมาก
ทุกคนคะ วันนี้น้องกระต่ายจะมาตำส้มเจ้า แต่ว่าเป๋นก๋านตำส้มตี้ใค่อยากใส่เครื่องอะหยังก็ใส่ลงไปเนาะ อันนี้ก็คือเป๋นก๋านขั้นตอนก๋านแป๋งตำส้มแล้วกั๋นเนาะ ตะกี้ลืมอัดถ่ายต้นคลิปเจ้า ก็จะใส่พริกแห้งนะ เพราะว่าเป๋นคนชอบกิ๋นพริกแห้งเนาะ ใส่กระเทียมไปแค่สามสี่กีบนะเจ้า แล้วก็ใส่อันผงชูรสน้อย แล้วก็น้ำตาลตี้เป๋นน้ำตาลทรายแดงน้อยเจ้า แล้วก็ตำๆ หื้อมันเข้ากั๋น หื้อมันแหลกเนาะ แล้วก็ต่อไปนะเจ้าก็จะใส่ถั่วฝักยาวนะเจ้า ใส่หื้อแบบมันมีสีสันแล้วก็หอมๆ ลำๆ เนาะ แล้วก็ตำหื้อมันแหลกเข้าไปตวยกั๋นเลยเจ้า แล้วก็ต่อไปนะเจ้าจะใส่บะเขียเจ้า เป๋นบะเขียราชินีเนาะ เฮาก็ใส่เข้าไปหื้อมันสีสันสวยงาม แล้วก็เพิ่มความส้มเข้าไปแหมน้อยนะเจ้า แล้วก็ใส่อันน้ำตาลบะป๊าวเจ้า เป๋นน้ำตาลบะป๊าวแบบเกรดดีเลยนะ แบบนุ่มๆ เลยนะเจ้า เพราะว่ามันจะได้ละลายไปกับเครื่องเนาะ อันนี้ก็คือว่าเป๋นของตี้ขาดบ่ได้เลยนะเจ้า แล้วเฮาก็จะตำหื้อมันอันละลายไปกับเครื่องตำส้มของเฮาเลยนะเจ้า นี่ ทุบๆๆ กำเดียวมันก็แหลกอะ เนี่ยนะเจ้า แค่นี้ก็น้ำลายปุแล้วนะเจ้า นี่คือว่ายังบ่ได้ใส่เครื่องเต็มเลยนะเจ้านะ ต่อไปนะเจ้าก็บีบมะนาวใส่เข้าไปเนาะ วันนี้จะทำครกใหญ่หน้อยนะเจ้า เป๋นอันตำส้มถาดเนาะ ก็จะใส่มะนาว แล้วก็จะใส่เขียงนักหน้อย เพราะว่าเฮาจะใส่อันขนมเส้นลงไปตวยเจ้า แล้วก็บีบมะนาวประมาณสามหน่วยเจ้า บีบเข้าไปนักๆ ขนาดต๋อนตี้พากย์เสียงไปนี่คือว่าน้ำลายปอปุปอแตกหมดอะเนาะ ใค่อยากกิ๋นแหมรอบนึ่งขนาดเลยเจ้า แล้วก็ต่อไปนะเจ้า น้องก็จะใส่น้ำป๋าเนาะ ใส่น้ำป๋าสักอัน สักปากนึ่งนะ ปากนี่เนาะ คนไทยก็คือทัพพีนั่นเองนะคะ คนไทยเรียกทัพพีก็คือ คนเมียงฮ้องทัพพี เออ บ่ใจ้กะ <laughs> คนไทยฮ้องทัพพี คนเมียงฮ้องปากอี้เนาะ แล้วก็อันใส่น้ำปลาร้าเจ้า ก็คือบ้านเฮาฮ้องว่าแห่อี้เนาะ แล้วก็สูนกั๋นเลยเจ้า โคเล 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 กลิ่นหอมทะลุเครื่องเลย ทะลุอันมือถือเนาะ นัว อันนี้ก็คือว่านัวขนาดเจ้า เพราะว่าน้องกระต่ายจะบ่ค่อยกิ๋นตำส้มตี้ใส่พริกสดเจ้า ชอบกิ๋นพริกแห้ง เพราะว่ามันต๋อนต้นมันบ่เผ็ดนะ แต่ต๋อนป๋ายนี่เต้า ลิ้นป๋องลิ้นปุหมดเนาะเจ้า นะคะ ก็จิ้มเขียนน้อยอะเนาะ หลังจากนั้นนะเจ้า เฮาก็จะใส่อันมะละกอลงไปเจ้า นี่ ใส่ลงไปเลย ใส่นักๆ นะเจ้า แต่ก็บ่ปอนักเต้าใดอะ เพราะว่าวันนี้เฮาจะเน้นหนมเส้นเจ้า เฮาจะใส่หนมเส้นนักๆ หน้อยเนาะ เพราะว่ากิ๋นกั๋นหลายอยู่เจ้า กิ๋นกั๋นประมาณเจ็ดแปดคนเนี่ยนะเจ้า แล้วเฮาก็จะอันใส่เขียงต่อนะเจ้า แล้วว่าก่อนตี้เฮาจะใส่เขียงนี่ เฮาก็จะอันตำขนมเส้นกับน้ำหื้อมันเข้ากั๋นก่อน เพราะว่าเฮาจะได้ฮู้ว่ามันเหลือน้ำนักหมอกใดนะเจ้า เพราะว่ามันจะได้พอดีพอดีกับเครื่องนะ วันนี้เครื่องตี้ใส่ลงไปก็จะมีอัน เล็บมือนางเจ้า แล้วก็มีอันหมูยอเนาะ มีกุ้ง แล้วก็มีปลาหมึกเหียน้อยอะเจ้า วันนี้เฮาใส่จัดหนักอะ เพราะว่าเฮากิ๋นกั๋นหลายเนาะ มันตำส้มนี่ต้องกิ๋นกั๋นหลายคนเจ้า มันถึงจะลำเนาะ นี่เฮาก็จะโคเลโคเลกั๋นหื้อมันเข้ากั๋นแหมรอบเจ้า ใค่อยากแหมรอบแล้วดู ต๋อนพากย์ไปนี่ก็ใค่อยากกิ๋นไปนะเจ้า บอกเลยว่าก็คือว่ารสชาตินี่คือแซ่บมาก จัดจ้านเนาะ ไอ้เนาะ แล้วก็เฮาก็มาจัดใส่ถาดเลยเจ้า ไฟมันอาจจะบ่งามเนี่ย เพราะว่าวันนี้คือบ่ได้ว่าตั้งใจ๋ถ่ายขนาดนั้น เอาเป๋นธรรมชาติเนาะ แต่ว่ามันเมินเนี่ยจะได้มาถ่ายเตี้ยนะเจ้า ก็เลยอันลุกมาถ่ายของกิ๋นลำๆ ตี้น้องกระต่ายคือชอบเยียะกิ๋นมันๆ เจ้า ก็ประมาณนี้เนาะ ใส่ถาดแล้วเหมาะขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวเฮามาจิ้มกั๋นเน่อ ได้ละเจ้า เมนูตำส้มนะเจ้า ก็วันนี้คืออยากกิ๋นหลายอย่างเนาะ บ่ว่าจะเป๋นกุ้งเนาะ บ่ว่าจะเป๋นอันเล็บมือนางนะเจ้า หมูยอ หรือว่าอันปลาหมึกเนาะ วันนี้น้องกระต่ายก็อยากจะกิ๋นขนาดเลยเจ้า แล้วก็ตี้สำคัญเน็ตนี่เลย นี่ตั๋วเน็ตเลย นี่คือจิ๊นแดงนะเจ้า หรือว่าหมูแดง หมูเก็มเนาะ ตี้คนเหนือเปิ้นมักกั๋นเนาะ ตี้ลำปางนี่คือขาดบ่ได้นะ น้องกระต่ายนี่คือกิ๋นจิ๊นแดงนี่ตั้งแต่ละอ่อนเนาะ บ่พูดพร่ำทำเพลงเลยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมา วันนี้คือนึ่งข้าวนึ่งนะเจ้า เปื้อนนึ่งหื้อ เพื่อนนึ่งให้แน่เนาะ ของแต๊นี่เหนียวเจ้า นะ เดี๋ยวจะพุ้ยขึ้นมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ เฮ้ย ควันร้อนๆ เห็นไหมทุกคน เนาะ เออ จิ้มก่อน เหมาะขนาดเจ้า จิ๊นแดง จิ๊นแดงเค็ม ปะแตง อันนี้ แตงกวาญี่ปุ่นหรือว่าแตงกวาซูกินี่นะคะ <coughs> ชิมเลย เหมาะขนาด เอาละ ถาดใหญ่นะคะเนี่ย <coughs> ถ้าไม่ยกให้ดูนี่ไม่รู้นะ นี่ถาดใหญ่มากเลยนะคะ กินคนเดียวไหม ไม่ใช่ค่ะ ซดก่อน ซดน้ำปลาร้าก่อน เหมาะขนาดเจ้า เนาะ ใจ๊มือ กุ้งค่ะ เหมาะ ข้าวนึ่ง อร่อยมากค่ะ อื้อหือ วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นว่ะ ขนมเส้นนะ เล็บมือนาง เหมาะ
สวัสดีครับ
ตักซิ ตักซิ ชิมเลย ชิมตอนนี้เลย อื้อหือ เป็นไง มาละ
อร่อยครับ
อร่อย อร่อย อร่อย
กะหม้อขนาด
อี้กะหม้อขนาดอะไรอะ <laughs> อี้กะหม้อขนาด อันนี้หมูแดง เป็นไง
อร่อยครับ
โอ้ เหมาะละ
เหมาะ
สมาชิกที่บ้าน อื้อหือ อื้อหือ เยี่ยมนะ
เยี่ยม
พี่ไผ่ พี่ไผ่มา เดี๋ยวให้คนอีสานมาซิมเบิง ซิมเบิง ซิมเบิง สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เออ ชิมสิ เออ เอา หนึ่ง สอง สาม เข้าใกล้ๆ กล้อง เอาเลย เป็นไดพ่อง
แซ่บครับ
เออ จิ้นแดง จิ้นแดง ไปเข้านึ่ง เข้านึ่ง
แซ่บครับ
เยี่ยมค่ะ <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ใครดูกลางคืนนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ต้องหากินเอานะคะ อีกสักคำค่ะ อีกสักคำก่อนไป ทุกคนมันอร่อยมาก หมูยอ ปลาหมึก อร่อยมาก แตง ที่สุดเลยนะคะ คือต้องอันนี้เลยค่ะ จิ้นแดง อันนี้คือตี้สุดของตี้สุด เซาะหากิ๋นยาก ต้องหื้อปี้สาวส่งมาจากลำปาง จ๋ำข้าวนึ่งกับน้ำปลาร้า ใส่เข้าไปมับ อื้อหือ ต๋ามด้วยจิ้นแดง มันอร่อยมาก เยี่ยมเลยค่ะ เมนูต่อไปเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวคอยติดตามชมนะคะ มือใหม่หัดถ่ายค่ะ บ๊ายบาย